สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel99 อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับดาวและน้องฟีลิกซ์นะคะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญเป็นน้องฟีลิกซ์ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวดาว จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ประสบการณ์นะคะที่รักครั้งแรกของดาว เดี๋ยวดาวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้คุณพี่ฝรั่งไม่อยู่ก็เลยต้องดูลูกแล้วก็เดี๋ยวถือโอกาสเล่าให้ฟังเลยนะคะ รักครั้งแรกของดาวนะคะ ก็คือประมาณว่าดาวนะคะ ก็จะมีพี่สาวฝาแฝดนะคะ แล้วทีนี้ในโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่า ก็จะมีคนที่เป็นแบบฝาแฝดเหมือนกันจะเป็นคู่ผู้ชายใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนเราถูกจับคู่อะค่ะ ว่าเป็นฝาแฝดเหมือนกันก็เลยต้องชอบกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันเป็นความรักที่แบบเป็นแบบวัยเด็กอะค่ะ ไม่ได้คิดอะไรแบบ มันเขาเรียกอะไรความรักครั้งแรกที่เป็น puppy love เนาะแบบ มันตลกอะดาวว่ามันตลกแบบมองย้อนไปนะคะใช่ไหมคะโอ้ต้องคอยระวังนะคะ นั่นแหละค่ะ คือก็ประมาณว่าเขียนจดหมายนะคะ หากันนะคะ แล้วเขาก็ส่งมานะคะ ก็เขาเป็นเด็กเหมือนกันนี่แหละค่ะ ตอนนั้นก็ประมาณอยู่ประมาณป.2 ป.3อะค่ะ ก็คือ 8-9 ขวบอะค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ความรักที่มันเกิดจากแบบเขาก็เป็นแฝดเราก็เป็นแฝดประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เขาก็แบบประมาณว่าแซวเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย คือความเป็นแฝดอะมันก็มองกันแบบทุกวันทุกวันเขาก็แฝดเราก็แฝดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นแบบเหมือนความรักแบบใสๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรมากเขาก็เป็นแฝดผู้ชายเนาะ แล้วเขาก็เขียนจดหมายมาหาว่าฉันรักคุณเขียนเป็นบทกลอนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันก็จำไม่ได้แล้วมันก็นานแล้ว แต่ว่ามันก็มีแบบเขามาหาที่บ้านนี่นะคะ ก็มีการมาแบบมาหาที่บ้านแล้วก็เป็นแบบเป็นเล่นมาเล่นกันอะเป็นเด็กอะค่ะ แล้วทีนี้ก็แบบประมาณว่าเขาก็จะแบบฉันรักเธออะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะพูดอะไรแบบตลกตลกคือมันยังเป็นเด็กกันอยู่อะค่ะ ตอนนั้นยังเด็ก แล้วก็แบบนี่แหละค่ะ จะเล่าให้ฟังคือเป็นรักที่แบบตลกตลกอะนั่นแหละรักครั้งแรกที่เป็นแบบก็เลยนึกถึงว่าเดี๋ยววันนี้ทำคลิปแบบรักครั้งแรกดีกว่า รักครั้งแรกประมาณแบบตลกตลกเนาะของดาวก็เลยอยากจะแชร์ให้ฟังแบบเพื่อนๆฟังเนาะนั่นแหละค่ะ ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกที่แบบเป็นรักครั้งแรกก็เป็นแฝดเหมือนกันนะคะ ไว้คลิปแค่นี้ก็คลิปวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ แล้วก็น้องฟีเล็กด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะใช่ไหมครับ น้องฟีเล็กครับ สวัสดีครับสิครับครับ วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย